ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา มาถึงบ้านบุญยิ่งนี่ บุญยิ่งกำลังสารวนอยู่กับการตัดหญ้าให้ควาย ให้ลูกๆมาดูกันครับ โอ้บ่อเกลือนี่มันกินเปล่ายิง
ก็สามตัวนี้กินอยู่ครับแต่ไอ้นั่นกำลังฝึกอยู่
สามตัวเก่ากินเหรอ ผมมีบ่อเกลือนะครับ โอ้นนหญ้าเต็มรางเลย หญ้าเขียวปัดเลย แต่มาภาคอีสาน แห้งแล้งมากเลยครับพี่น้องแห้งจน ไม่อยากลงรถเลย นี่ดูเด็กๆลูกบุญยิ่ง นี่ครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี มีตัง ยศพร นี่มีตังสุดหล่อ มาถึงก็อ้อนแม่อ้อนเจ๊ปิ๋วเลย จำเจ๊ปิ๋วได้ครับ มีตังสายใจ กับแม่สาลี่ อยู่ที่นี่ครับ แปดชีวิต อ๋อแต่บุญยิ่งบุญยิ่งมีสิบตัวแล้วไหมอ่ะ นี่ บรรยากาศภาคอีสานบ้านบุญยิ่งก็เหมือนเหมือนกับทั่วๆไปครับ จะจะมีบ้านอยู่ติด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 กัน เดี๋ยวบุญยิ่งจะพาไปดูแปลงหญ้า เดี๋ยวเราไปดูแปลงหญ้าบุญยิ่งกันครับว่า เขา ปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้ยังไง พอลูกๆกินไหม ควายบุญยิ่งมีทั้งหมด เห็นว่าเก้าหรือสิบตัวแต่ผมยังไม่ เห็นอยู่ตรงนี้แค่แปดนะครับ เลยไม่แน่ใจว่ามีทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวต้องสอบถามอีกที หลังจากนั่งรถมากับบุญยิ่งครับ นี่ บุญยิ่งพานั่งรถมาอ้อมมาหมู่บ้าน ก็มา ระยะทางก็จะประมาณห้าหกกิโลได้ มาที่แปลงหญ้าครับ ที่บุญยิ่งเหมาะมากเลยครับอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้าน เนื้อที่ประมาณห้าสิบไร่ได้ ห้าสิบกว่าดูแล้ว ไร่นี้อ่างเก็บน้ำนี่ใหญ่มากครับพี่น้องเขาปล่อยให้ควายลงได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เหมาะเลี้ยงควายมาก ตรงนี้เป็นที่นาบุญยิ่ง มีสระน้ำสแปรสแปรจาก ที่จริงแล้วตรงนี้ไม่จำเป็นต้องขุดสระเลยเนาะบุญยิ่ง สูบน้ำจากโน้นมาได้เลย พอเราขุดสระนี่ก็พื้นที่ก็เสียไปอีก แต่ก็ไม่เป็นไรเราไล่ได้ปลาไว้กิน มาเดี๋ยวพามาดูแปลงหญ้าครับ บ้านบุญยิ่งนี่อยู่อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น แต่เป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดๆเลยพี่น้องครับ ดูไปข้างนอกเนี่ยผมแพนรูปไปกล้องไป ควายก็มาหายใจเอาอากาศหญ้าบุญยิ่ง <laughs> เข้าไม่ได้นะครับก็ล้อมลวดหนามมาอย่างแน่นหนาเลย เนี่ยมีควายชาวบ้านมามองมองหญ้าครับ มันก็ลงไปนะลงบ่อน้ำนี่ได้เนาะ
ครับลงได้
สบายเลยเนี่ยเล่นน้ำแต่ก็ไม่มีอะไรกินเลยครับพี่น้องครับมีแต่ฟางแห้งๆหญ้าก็จะมีหญ้าหวาย นิดๆหน่อยๆ ควายที่นี่ลำบากมากเลยครับถ้าไม่ไม่ไม่มีแปลงหญ้านะ แต่ของบุญยิ่งโชคดี สรุปแล้วควายบุญยิ่งมีสิบสี่ตัวนะครับพี่น้องเมื่อกี้ที่ผมพูด ในคอกผมเห็นแค่แปด ปรากฏว่าของบุญยิ่งมีคอกอีกสองคอก อยู่ข้างนอกด้วยนะครับฝาก คือควายที่นี่มันจะเป็นควาย ควายสังคมควายชุมชน อยู่ อยู่ด้วยกันไปได้ได้ได้ทุกคอกครับ บุญยิ่งซื้อคอกไหนก็ฝากเขาไว้อย่างเงี้ย สรุปบุญยิ่งตอนนี้มีสิบห้าไอ้สิบสี่ชีวิต อ่านี่บุญยิ่งตัดตอแรกใช่ไหมยิ่ง
ครับ
ย่านไหน นี่เอาขี้ควายมาลงแล้วเหรอ
ก็มาลงลงตรงนี้ไว้หน่อยหนึ่งครับตรงนี้มัน
อืม นี่ปลูกตอนแรกกี่กี่ใช้เวลาปลูกเท่าไหร่
เดือนกว่าครับประมาณเดือน เดือนกว่า
เนี่ยที่ปลูกไปเนี่ยนะ
ครับ
เดือนกว่า
ครับ พื้นที่มันปรับปรับได้ไม่ดีฮะมันขลุกขลักนะมัน
ไม่เป็นไร
ทำรีบนะครับ
ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ดีแล้ว เวลาสูบน้ำเข้าก็ท่วมทีเดียวเลย
ครับ
สูบให้ท่วมไปเลย
ครับ
ขังไว้สามวัน แล้วค่อยปล่อยออก
จะเป็นหญ้า ธรรมชาติมากกว่าครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันยังใหม่อยู่
ครับมันยังใหม่อยู่ครับ
แต่หญ้าไหนมันก็ขึ้นเยอะแล้วนั่นเนี่ย
ครับครับ
หนาแน่นอยู่ ถือว่าหนาแน่นถ้าถ้าระดับนี้ ตรงนี้ ประมาณสามไร่นะมั้ง ไม่ถึง สองไร่กว่า
ถ้ารวมสระนี่ได้ไหมครับอาจารย์
ๆไม่ไม่เฉพาะแปลงหญ้าสิ
อ๋อครับไม่ถึงนะครับ
ส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นหญ้าแห้วหมูขึ้นนะพี่น้องครับ แห้วหมูกับหญ้าธรรมชาติ แต่ บุญยิ่งปลูกหนาแน่นใช้ต้นท่อนพันธุ์ต้องเท่าไหร่นะ
ตัน ตันตันกว่าครับ
ใช้ท่อนพันธุ์ตันกว่าถือว่าหนาแน่นมากนี่ครับต่อ ต่อแรกก็ยัง หนาแน่นขนาดนี้ก็เดี๋ยว พอสักรอบสองรอบรอบสามรอบสี่นี่หญ้าธรรมชาติก็จะหายหมดครับ นี่พี่น้องดูครับความหนาแน่นของหญ้าที่บุญยิ่งปลูก ก็ที่ก็อยู่ประมาณ ขาดสองไร่นิดหน่อย กับควายแปดตัว ควายสิบสี่ตัว
ก็จะขยายเพิ่มไหมครับ
น่าจะไม่พอ
ต่อ
น่าจะไม่พอนะครับ แปลงขนาดนี้ คุณยิ่งต้องต้องรีบตัดตอนนี้ออกให้หมดก่อนแล้วรีบใส่น้ำรีบใส่ปุ๋ย
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่พอเนี่ย
ครับ ก็จะขยาย ไปทางนี้
อืม ถ้าตัดเราไม่ตัดให้มันเป็น อันนี้มันตัดโดดอ่ะ ทำไมถึงตัด ทำไมไม่ตัดให้มันเป็นหน้าไปอ่ะ
ก็อย่างอย่างตรงนู้นมันยังไอ้นี่อยู่ครับเพราะตัดที่แห้งๆเลยครับตรงนี้มันก็ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไล่ตัดเนี่ย
เออ <laughs> ตัดต้องตัดให้มันเป็นหน้าแล้วเดี๋ยวใส่น้ำ รอบนี้ประมาณกี่วันหมดเนี่ย อีกเดือนหนึ่งหมดไหม
ถึงแล้วครับตัดอีกประมาณสักสี่ห้าวันก็น่าจะหมด
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้ถ้าสี่ห้าวันหมด
อันนี้เนี่ยผมตัดเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยผมไปตัดแล้วตรงนั้นนะครับเมื่อเช้า
โอ้แสดงว่าวันเดียวได้ขนาดนี้ ตัดขนาดนี้เยอะอยู่นะเนี่ย
ครับ อันนี้มันตัดไปกี่ครั้งเนี่ยผมเพิ่งมาตัดนะครับอาจารย์ก็ตัดได้ประมาณ
เนี่ย
สี่วัน
พรุ่งนี้
ห้าวันครับ
กินได้ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงครับไม่ถึง
แล้วอนาคตที่จะขยายขยายไปทางไหนอ่ะ
ทางนู้นครับทางนู้น
มีมีกี่ไร่
พ่อบอกว่ามีประมาณ หกไร่นะครับขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
มันจะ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 ถึงหรือเปล่า
สงสัยต้องซื้อยาอีกแล้ว
ก็ว่าจะรอต่อสองจะทันหรือเปล่าครับเนี่ยเนี่ยทางนี้ทางนี้ที่ว่าผมว่าจะเอาไปทัน
ไม่ทัน อ๋อ ได้อยู่ เออ ก็เขาลองขยับดูไม่ต้องซื้อ ลองขยับดูจะเอาตอสองปลูกก็ได้ ตัดให้หมดไปก่อนแล้วก็ใช้ตอสองปลูก
ครับต่อสองครับว่าจะ
ตอสองมันจะได้ได้เนื้อหญ้าเยอะกว่านี้ โอ้โห อาหารกับข้าวเพียบเลยนะ นกปากห่าง มันมากินอะไรเขาไถแล้วมันมากินหอยเหรอ
ครับน่าจะใช่ครับอันนี้เขาที่บ้านเขาเขากินกันเลยครับ กินได้นะครับ
กินได้นกนี่
เวลาไถมันอยู่ใกล้ๆเลยนะครับ
มาจับหัวฟาดเหรอ
<laughs> อยู่ใกล้ๆเลยแหละแบบ
ดูนะควายมันก็มามองหญ้าบุญยิ่ง แหม นี่ในบริเวณนี้เป็นพันๆไร่เลยไม่มีหญ้าเขียวเลย มีแปลงบุญยิ่งแปลงเดียวเนี่ย ชาวบ้านเขาไม่คิดว่าบุญยิ่งบ้าปลูกหญ้า แต่เขา
เขามองกันอยู่นะครับ <laughs> เขาก็ว่าอยู่
เขาไม่คิดหรอกเขาอิจฉาอยู่ แต่คนอื่นเขาก็ไม่ปลูกนะเขาก็มีที่
ครับเขาก็ไม่ปลูก
อยู่ริมอ่างหมดเลย
ผมเป็นคนแรกเลยครับที่มาปลูกบ้านเนี่ย
นี่นะ
ครับ
ต่อไปบุญยิ่งจะได้ขายหญ้าให้ชาวบ้านแถวนี้ เพราะเขาก็ต้องปลูกเหมือนกัน
ก็เลี้ยงเยอะเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวก็เห็น เขาเห็นควายเราอ้วนเขาก็ต้องปลูกตามแหละ โอ้สุดยอดครับพี่น้องสุดยอดความแรง นี่บุญยิ่งต้องต้องขึ้นน้ำ ขึ้นน้ำไปด้วยก็ได้มั้งสูบน้ำใส่ไปด้วยเลยอ่ะมันจะได้ความชื้นยากญาติเก่ามันจะได้ขึ้นนะ ลาด
สูบใส่เลยเหรอครับ
สูบสลับลาดไปเลยเพราะมันยังไงมันก็แห้งลงเร็วอยู่แล้ว
ถ้าสูบนี่ สองสามชั่วโมงก็เต็มแล้วนี่ โอ้ผมเอารถไถสเปรย์ไปแล้ว
เราไม่ได้เอาเต็มนี่
ใช่ไหมครับ
เราปลูกลาดมันเฉยๆ
อ๋อ
เพื่อให้หญ้ามันขึ้นกระตุ้นให้หญ้ามันขึ้น เพราะไม่งั้นมันก็จะช้าไงมันไม่มีน้ำช่วยไง
อ๋อครับ
อืมปลูกให้มันได้ได้ฉ่ำๆหญ้าเก่ามันที่เราไม่ตัดมันจะได้ โตขึ้นด้วยไงนี่มันก็ชะงักไม่มีน้ำลงอะ เอาน้ำเลี้ยงไว้เรื่อยๆเลี้ยงหล่อๆไว้อะ
ครับครับ
อืม ซอสองสวยกว่านี้แน่นอนเนี่ยหญ้าหญ้าธรรมชาติก็น้อย แต่แต่สาเหตุที่มันโตช้าเพราะบุญยิ่งขาดตรงน้ำไง เนี่ยพื้นมันแห้งขาวผากเลย
ครับ
น้ำใต้ดินมันไม่มี สูบสักชั่วโมงใส่ให้มันชุ่มๆไว้หน่อย
อ๋อครับได้
อืม โอเคเลยเห็นอย่างนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง เนี่ยมันจะเป็นต้นแบบของคนที่นี่เลยการเลี้ยงสัตว์นะครับ ตรงนี้ตำบลอะไรนะ
ตำบลโนนธาตุครับ
นนทาหมู่บ้านหมู่อะไร
หมู่บ้านหมายถึงไงครับบ้านหมู่หกครับหมู่หกตำบลโนนธาตุ
เนี่ย ชื่อหมู่บ้านนะ
บ้านโคกสูงครับ
อ๋อ
โคกสูงตำบลโนนธาตุอำเภอหนองสองห้องครับจังหวัดขอนแก่นครับ
นี่แหละต่อไปจะเป็นแปลงต้นแบบ ฟาร์มต้นแบบ เริ่มต้นที่ควายสิบสี่ตัว กับแปลงหญ้า น่าจะรวมๆแล้วก็เกือบเกือบสิบไร่ถ้าถ้าเต็มถ้าปลูกเต็มพื้นที่เนาะ
ครับ
ของป้าอีกหกไร่ ปีนี้ไม่ต้องให้พ่อทำข้าวแล้ว
ครับ
ตรงนี้ยึดปลูกข้าวปลูกแกเอ้ปลูกหญ้าไปให้หมดเลย โอเคครับพี่น้องสุดยอดมากครับฝากไว้นะครับที่ บ้านโคกสูง อำเภอเอ้ยตำบลโนนธาตุ อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น ถ้าพี่น้องมีอะไรก็เดี๋ยวปรึกษา บุญยิ่งได้คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับบุญยิ่งฝากเบอร์ไว้ให้กับพี่น้องหน่อย
เคยจำไม่ได้ครับ
อะ เบอร์บุญยิ่งจำไม่ได้
ครับ
อ้าวคอมเมนต์มาก็แล้วกันครับเดี๋ยวผมเบอร์มันอยู่ในเครื่องนี้ถ้าใครอยากจะรู้อยู่ใกล้ๆอยากจะมาเที่ยวพูดคุยกับบุญยิ่งก็ มา มาได้เดี๋ยวผมให้คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วเดี๋ยว ผมให้เบอร์โทรทิ้งเอาไว้ครับสวัสดีครับ